สลอยป่าสักรีวิวสวัสดีเจ้าวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ สวยงามมากเลยนะคือหลายๆคนอาจจะบ่ได้เห็น กันทำนามาหลายปีละแต่ปีนี้นี่ได้มีโอกาสนะเจ้ากลุ่มสลอยป่าสักรีวิวเรามีโอกาสได้รวมตัวกันขึ้นเพื่อที่จะก่อตั้งกลุ่มเนี่ยเพื่อจะรีวิวหรือว่านำเสนอในมุม ธรรมชาติในมุมมองต่างๆของตำบลสลอยและป่าสักนะเจ้า ช่วงนี้ก็จะได้เห็นในเรื่องของการ ทำนากันนะเจ้าคือฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลย
หลังจากนี้ก็พักนะจ๊ะ มัดข้าวเดี๋ยวก็โม่ข้าว ตอนนี้พักอยู่ พอทีมงานได้เลยเจ้า
เห็นได้พ้องวันนี้อ่ะอีทอ่ะ
โอ้โหฮ้อนเลยหน่อยเนี่ย
ฮ้อนขนาดเลยกะ
อีทกับอีทแต่ฮ้อนขนาดเลยนะ
อันนี้เยี่ยงห้องนะ
เทวดาไม่สงสารชาวนาเลยได้ตกกับตกใจหายได้ฮ้อนกับฮ้อนหัวแตก
เยี่ยงห้องแอลเนี่ย
วันนี้เหรอวันนี้โม่แล้วก็มัดมัดแล้วก็ขนขนแล้วก็จะโม่โม่เลยกลับบ้าน
อ๋อ
เจ้า
<laughs> อันน้อยอยู่หลัง
ทีมงานมีวันนี้ทีมงานของผู้ใหญ่รันนะมาโม่เข้ามาของผู้ใหญ่รัน15 คน แล้วก็แก้แอลสักหน่อยนี่นะ ดิ้งดังดิ้งดัง
วันนี้มาแจกที่ไหนกันเจ้าเนี่ยบ้านเนี่ย อ๋อบ้านแพะแหละ นี่แม่อย่างเจ้าวันเนี้ย
มาเข้านี่
อ๋อมัดเข้านี่กะผู้ใหญ่รันนี่กะเจ้า เปิ้นให้มัดมาได้อีก
มัดล้อโม่เจ้า
อ๋อมัดแล้วก็ล้อโม่
พอเสร็จแล้วล้อโม่เล่นโทรศัพท์บ่เสียงคนเสียง
<laughs> ช่วงพักผ่อนนะ <laughs> เจ้า ขอบคุณเจ้า รถไถ อันนี้เป็นกล่องข้าวอะเจ้าเขาเอาเข้ามากล่องแบบนี้ แล้วก็จะ โม่ ข้าว งามขนาดเลย เอาผู้ใหญ่ลานเจ้าค่ะเนี่ย